จังหวัดตรังนะครับคุณผู้ชมมีเรื่องมาแนะนำว่าถ้าใครอยากจะหาพืชที่เอามาปลูกแซมในสวนยางของตัวเองหรือว่าสวนปาล์มน้ำมันก็ได้ครับโกโก้นั้นเป็นพืชตัวเลือกที่ดีเพราะว่าดูแลไม่ยากนะครับตอนนี้ชาวบ้านเขารวมกลุ่มการปลูกขึ้นมาแล้วก็รับซื้อผลผลิตนะครับเป็นโกโก้จากชาวบ้านด้วยเอาไปส่งให้กับบริษัทสร้างรายได้รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่เลยครับ เร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตโกโก้ในรอบ 15 วันนะครับเพื่อเอาไปผ่าเอาแต่เมล็ดแล้วก็เอาไปตากให้แห้งก่อนเพื่อส่งขายให้กับบริษัทที่สวนยางของนางพยอมบารินสะอาดพื้นที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับนี่เป็นการจับมือรวมกลุ่มกันของชาวสวนปาล์มน้ำมันและชาวสวนยางในพื้นที่อำเภอห้วยยอดหลายตำบลเลยครับเพื่อรวบรวมผลผลิตในนามกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพยอมทองรวบรวมผลผลิตให้ได้จำนวนมากทุกๆ 15 วันนะครับ นางพยอมเล่าว่าลองนำโกโก้พันธุ์ชุมพร1มาปลูกแซมนะครับปรากฏว่าใบมันดกดีเลยครับได้พุ่มหนาดีแล้วก็ให้ผลผลิตดีด้วยครับจากนั้นก็เลยปลูกโกโก้จนเต็มพื้นที่ร่องสวนยางพาราตั้งแต่ตอนปี 2562 นะครับดูแลเต็มที่เลยครับก็เลยสามารถเก็บผลผลิตได้ทุกๆ 15 วันต่อรอบนะครับจะได้ผลผลิตประมาณ 300 กว่ากิโลกรัมเลยครับก็มีรายได้เสริมตอนนี้เข้ามาเดือนละประมาณสัก 6,000 ถึง 7,000 บาทแล้วก็มีผลพลอยได้ก็คือกลายเป็นพืชบำรุงดินในสวนยางไปได้ด้วยครับ
มันไปด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่า ใบโกโก้อะ มันช่วยให้
มันเป็นปุ๋ย
ใช่มันเป็นปุ๋ยแล้วก็มันช่วยคลุมดินให้ความชื้นเพิ่มในสวนยางเราด้วย
ทำให้ดินมันดีขึ้น
ดินมันดีขึ้นแล้วยางที่ว่ามันเราปลูกตั้งปี44แล้วก็มัน20กว่าปีละ22 ปีแล้วนะ ปรากฏว่ายางที่ว่ามันหมดสภาพไปแล้วอะ ยางออกเต็มเต็มจอกที่เรา เอามา รองรับอีกอะ
แล้วอ๋อใช่ไหมมันทำให้ปริมาณน้ำยางมันเพิ่มขึ้นด้วยเหรอ
ค่ะ เพิ่มค่ะเพิ่มจากที่ว่า เรา แถวหนึ่งเราเก็บได้ครึ่งถังแต่ทีนี้ตอนนี้เต็มถังเลยค่ะ
นอกจากจะตากแดดธรรมชาติแล้วนะครับยังมีการประยุกต์ทำห้องอบเองด้วยครับเอาไว้ตากเมล็ดแล้วก็หุ้มล้อมรอบโรงเรือนด้วยพลาสติกอย่างหนาครับ
ถ้าฝนตกก็เอาเข้าตู้อบนี้
ส่วนขั้นตอนการผ่าเอาเมล็ดออกนั้นเนื่องจากมีปริมาณเยอะเลยครับก็ต้องจ้างแรงงานในพื้นที่มาช่วยกันผ่าก็ให้ชั่วโมงละ 50 บาทแล้วก็กลุ่มยางคัดเลือกพันธุ์โกโก้ครับเป็นต้นที่ให้ผลผลิตดีเปลือกบางเนื้อเยอะจากในสวนเอาไปเสียบยอดนะครับเพื่อขยายพันธุ์ต่อมีขายด้วยครับต้นละ 15 บาทซึ่งการปลูกโกโก้ก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับถ้าเป็นพืชอื่นก็ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงแต่ว่าโกโก้นี้เอามาแปรรูปเอามาทำกินเองได้เอามาใช้เองได้ในชุมชนเลยครับ
จะทำให้เกษตรกรเราอยู่อย่างสบายเราเกษตรกรเราต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดในการทำในเรื่องของภาคการเกษตรนะครับ
ค่ะ นี่คือของเราได้ผลแล้ว
ได้ผลแล้วครับก็
เดือนนึงได้เท่าไหร่ได้คะเป็นรายได้เสริมจากในส่วนจากการเก็บโกโก้
ในสวนโกโก้ กิโลอยู่ก็ตอนนี้ก็ผลสดเราซื้อในรูปแบบของอันสมาชิกการรวมกลุ่มก็อยู่ประมาณ9 บาทครับ9 บาทร้อยก็900 1,000 พันกว่าบาท 1,500 บาทก็อยู่สบายแล้วค่าปุ๋ยต่อหนึ่งรอบ เดือนหนึ่งเราผลิต2 ครั้งนะครับก็คือทุกวัน15แล้วก็สิ้นเดือน นะครับก็
15 วันเก็บครั้ง
15 วันเก็บครั้งเราจะสุกพอดีนะครับในเรื่องของการ จัดเก็บโกโก้ครับ
ล่าสุดนี้มีสมาชิก 22 คนนะครับเพื่อรวบรวมผลผลิตส่งขายโรงงานประมาณรอบละเกือบ 2,000 กิโลกรัมนะครับคือรอบละ 15 วันหรือว่า 15 วันก็ตัดครั้งหนึ่งในรูปแบบของเมล็ดตากแห้งนะครับแล้วก็รวบรวมผลผลิตจากสมาชิกนะครับรับซื้อผลสดกิโลกรัมละ 9 บาทด้วยแล้วก็จะแกะเมล็ดออกเอาไปหมักไปตากแห้งแล้วก็ส่งขายบริษัทต่อที่เขามารับซื้อถึงที่เลยครับในราคาเมล็ดตากแห้งกิโลกรัมละ 160 บาทนะครับ ตอนนี้ทางจังหวัดเองก็มีนโยบายจะส่งเสริมให้ปลูกต้นโกโก้ครับในปี 2570 ให้ได้มากถึงกว่า 1,800,000 ต้นทีเดียวครับ